ทุกคนมื้อนี้พยากรณ์อากาศว่า อ่า อุณหภูมิอยู่จะ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ วันนี้ก็จะร้อนกว่าเมื่อวานนี่ค่ะ มาเฮามาชมดอกไม้ <laughs> สุดแปลกส่วนดอกไม้น้อยๆของข่อยนี่นะคะ ทุกคน นั่นแหละ ชมไปตามมีตามเกิดนะคะ ก็งามแน่อยู่เด้ ดอกสีแดงๆ ทุกคนเบิ่งดอกกุหลาบพันปีข่อยร่วงโรยแล้วนะคะ นี่แหละ ทุกคนชีวิตคนเฮาก็เหมือนต้นไม้ดอกไม้นี่แหละ ถึงเวลา อ่า เหี่ยวเฉาก็จะเหี่ยวเฉา นะคะ ก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลามนุษย์เฮาคือกัน เกิดแก่เจ็บตายนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนที่เฮามีชีวิตอยู่นี่เฮาก็ต้อง อ่า ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะ อ่า หามาเลี้ยงชีพเฮานั่นล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่าก็อย่าไป อ่า อันนี้นะคะ ทุกคนอย่าไป เอ่อ แบบว่าซีเรียสเกินไปนะคะ คอยเฮ็ดคอยทำคอยสร้างไปนะคะ ทุกคน นั่นแหละ ทุกคนเบิ่งต้นฮาร้อนข่อยนะคะ ดกมากเลยเบิ่ง เบิ่งค่ะ ดกดก นิดหน่อย นะคะเพิ่นนะ ดกมากเลย นะคะ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์น้อยนะคะบ่แม่นพันธุ์ใหญ่นะคะเพิ่นนะเต็มอยู่ เพิ่นนะคะทุกคนเนี่ย หาร้อนนะคะ เป็นฝรั่งเราอยู่ซื่อๆบ่เป็นหรอกค่ะคันอากาศร้อนๆจั่งซี้เราก็จะหาเวียกเฮ็ด เบิ่งเลาสิ เฮ็ดอิหยัง ข้อยบอกว่าบ่ให้เลาน่ะหดผักยามมื้อเว็น ยามมื้อแลงจั่งค่อยหด เมื่อวานเลาก็หดยามมื้อแลงอะค่ะทุกคน โอเค
Nej.
<laughs> ทุกคน แล้วตัวข้อยว่า อัน อ่า อ่า บ่ายจะบ่ายสองแล้วเด้พะนะข้อยเลยว่าโอเคข้อยบ่เบิ่งทำงานบ่าย อ่า เที่ยงครึ่งสิมาบ่ายสองจั่งใดพะโซนเจ้าก็ได้ ทุกคนข้อยก็จะเตรียมตัวไปทำงานอีกแล้วนะคะเมื่อนี้ อ่า ข้อความมาตอนอ่าสิบโมงนะคะ อ่าข้อยจะเริ่มงานเที่ยงครึ่งจนฮอดสามทุ่มสี่สิบคือเมื่อวานนี้ค่ะทุกคน แต่เมื่อวานนี้เริ่มงานน่ะบ่ายสาม ฮอดสามทุ่มสี่สิบนะคะ อ่าที่เมื่อวานนี้อ่าแผนกข้อย อ่าในอาคารนั้นน่ะก็ก็เหลือข้อยนะคะ แล้วที่นี่หลังจากอ่ารอประมาณสี่สิบนาทีก็จะมีคนมานะคะทุกคน คือตอนกลางคืนน่ะก็จะบ่มีอ่าอ่าพนักงานนะคะ เขาก็จะเริ่มมาทำงานตอนอ่าหกโมงเช้าจั่งซี้นะคะ เขาก็จะให้คนน่ะอ่าดูแล standby อยู่หั้นแค่สองคนนะคะเมื่อคืนนี่นั่นแหละ นะคะ สวยหรือเปล่าคะทุกคน อ่า ที่พ่อใหญ่บ่อยากให้ข้อยอ่าทำงานก็เพราะว่านี่ล่ะค่ะ เวลามันบ่เป็นอ่ามันบ่เป็นอ่าอ่าตารางอ่าชัดเจนน่ะค่ะ คือแบบว่าถ้ามีคนขาดจั่งซี้ เขาก็จะส่งข้อความมาหาเราอ่าบางครั้งมายามมื้อเช้าหกโมงยี่สิบจั่งซี้ข้อยนอนทันตื่นอยู่ค่ะทุกคนนั่นแหละ แล้วมันก็เลยเป็นแบบอ่าปรับตัวทันได้ได้น่ะค่ะอ่าเราจะวางแผนไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้น่ะค่ะทุกคนเราสิต้องมาอ่ารอท่าแต่อ่า message จั่งซี้มันก็บ่มันก็บ่แม่นน่ะค่ะทุกคนนั่นแหละเราก็เลยอ่ารำคาญ <laughs> เราเลยบ่มักน่ะค่ะอ่าแต่ว่าอ่าตามที่อ่าหลานสาวอ่าเลาน่ะทำงานอยู่นี่สองปี ตอนแรกก็เป็นพนักงาน vikarie จั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วหลังจากอ่าจบ vikarie แล้วเขาก็จะมีอ่าตารางให้นะคะทุกคน ตารางแบบว่าอ่าแน่นอนอิหยังซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ แต่ว่าอ่าพ่อใหญ่เลาเห็นอ่าการทำงานแบบนี้แล้วเอ่อมันเป็นบ่บ่มีคล้ายๆกับถ้าเราวางแผนที่จะเดินทางไปในเมืองหรือไปหั้นไปนี่จั่งซี้เราก็สิอ่าวางแผนบ่ได้คือจะต้องมารอตั้งแต่ท่าข้อความจั่งซี้นะคะนั่นแหละนะคะก็เบิ่งก่อนนะคะทุกคนว่าให้จบซัมเมอร์ก่อนข้อยก็บอกพ่อใหญ่ว่าให้จบซัมเมอร์ก่อนค่อยว่ากันนะคะนั่นแหละ แต่ว่ามื้อเช้าเลาก็เว้าเลาจ่มแล้วเลาก็ว่าอยู่ว่าอ่าก็แล้วแต่เธอนั่นล่ะเลาก็ว่าอยู่ค่ะทุกคน อากาศร้อนก็ตากแดดจนว่าขี้โพเป็นสีแดงเป็นสีน้ำตาลเบิดแล้วล่ะค่ะ <laughs>
Mm.
เบิ่งค่ะ
See.
หืม
It's from the wall, red. Okay, sit down. Take it easy.
อืม
Easy, see, de kommer blommor.
Ja.
Och den också. This is shit.
Okay, maybe we uh, take this away honey.
Jag måste ha till den.
โอเค vänta.
Måste take it.
ทุกคนนี่ล่ะคือฮ่มฮ่มข่อย shadow ข่อยก็คือต้นอ่าซีเรียนนี่แหละทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าพ่อใหญ่น่ะคันแดดออกนี่เลามักหลายดำตากจนว่าเป็นสีน้ำตาลเลาแฮ่งมักน่ะค่ะ ตอนนี้หน้าข่อยก็อ่าทาแต่ครีมกันแดดนั่นแหละค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าก็ป้องกันบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าแดดมันร้อนแรงนะคะ ทุกคน อ่า คลิปก่อนๆน่ะที่ข้อยเว้าให้ทุกคนฟังเรื่อง อ่า หุ้นน่ะค่ะ อ่า ที่ข้อยให้ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งเบิ่งก็เพราะว่าแกน่ะเอาหุ้นของแกให้ข้อยเบิ่งก่อนน่ะค่ะ แล้วแกก็เลยถามข้อยน่ะค่ะ ก็เลยเป็นการแลกเปลี่ยนเบิ่งน่ะค่ะ นั่นแหละ แต่ก่อนแกก็ อ่า มีกำไรน่ะหลายแสนนะคะ ห้าหกแสน อ่า แกมีทุนในหุ้นน่ะล้านกว่าน่ะค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเงินน่ะเยอะมากนะคะ ล้านกว่าโครนนี่ก็เป็นเงินไทยน่ะหลายล้านบาทนะคะ อ่า แกก็เล่นหุ้น อ่า ส่วนมากจะเป็นหุ้นอเมริกานะคะ แล้วก็มีหุ้นฟินแลนด์ หุ้นสวีเดนก็มี สามสี่ ตัว อ่า หุ้นทั้งเบิดของแกน่ะก็สิบกว่าตัวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าของข้อยน่ะตอนมีนี่ก็มีแค่ อ่า น้อยๆนะคะ ทุกคนตามที่เว้าให้ฟังนั่นแหละ เพราะว่าข้อย อ่า ทุนน้อยนะคะ ก็ อ่า ลงทุน อ่า พอประมาณตามสภาพเจ้าของนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ภูมิใจนะคะที่ อ่า มีผลกำไรขึ้นมาแล้วเฮ็ดให้ อ่า มีความสุขในชีวิตประจำวันบ้างนะคะ เพราะว่า อ่า การที่เรามีรายได้แบบ แบบ อ่า เขาเอิ้นอิหยัง คันภาษาอังกฤษก็คือ passive income นะคะ คือหมายความว่า อ่า รายได้จากที่เราน่ะบ่ได้ อ่า ทำงานนะคะ คือปล่อยให้เงินทำงานจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละ อ่า คันรายได้จากที่เราทำงานเอง ใช้แรงงานเรา ใช้ อ่า สมอง ใช้หยังจั่งซี้ ก็คือ อ่า เขาเอิ้น active income นะคะ นั่นแหละ ตอนนี้ข้อยก็ อ่า มีทั้งสองอย่าง คือ อ่า passive income กับ อ่า active income นะคะ ก็รู้สึกว่า เออ เจ้าของ อ่า ภูมิใจบ้างนะคะ ถึงจะเป็นเงินบ่หลาย แต่ว่ามันก็ อ่า พอเฮ็ดให้เราได้มีค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ มีหลายท่านนะคะที่ อ่า บอกว่าให้ อยากให้เว้าเรื่องนี้นะคะ อ่า ข้อยก็เว้าตามที่ข้อย อ่า อ่า รู้จักนี่แหละค่ะ ข้อยบ่สามารถที่จะเว้ารายละเอียดได้หลาย เพราะว่าข้อยบ่ได้มีความรู้ที่ อ่า ชัดเจนที่ อ่า แน่นน่ะค่ะ คือข้อยก็เพิ่ง อ่า ลงทุนมานี่ก็ อ่า เดือน อ่า เมษาปีที่แล้วน่ะค่ะ ก็เพิ่งได้ปีกับสองเดือนน่ะค่ะ นั่นแหละ ปีสองเดือน แล้วก็มีประสบการณ์การ อ่า ขาดทุนน่ะ จนเฮ็ดให้จิตตกน่ะค่ะ เพราะว่าเราเงินน้อยแล้วมาขาดทุนหลายขนาดนี้น่ะ คือแสนกว่าเกือบสองแสนถือว่าหลายมากนะคะทุกคน เฮ็ดให้ข้อยน่ะก็ อ่า ทุกข์ใจไปนาน <laughs> นั่นแหละ สั่วจะฟื้นขึ้นมาได้น่ะค่ะ อ่า ฟื้นขึ้นมาได้ อ่า อ่า เดือนก่อนน่ะ ก็ ก็ได้ทุนคืนซื่อๆนะคะทุกคน แล้วมาเดือนนี้ก็เห็นน่ะกำไรน่ะค่ะ เดือนก่อนน่ะก็มี ก็ได้ทุนคืนแล้วก็มีกำไรจาก หุ้นอเมริกาข้อยก็เลยตัดสินใจขายหุ้นอเมริกาเบิดเลยค่ะ แต่ว่าลูกชายข้อยน่ะยังเหลืออยู่น่ะค่ะ ยัง ยังเก็บหุ้นอเมริกาไว้ เพราะว่าแกน่ะ ลูกชายข้อยก็ อ่า บ่เล่นหุ้นไทยแล้วล่ะค่ะ บ่ลงทุนในหุ้นไทยก็หันมาลงทุนหุ้นอเมริกาน่ะค่ะ ลงทุนแบบว่า อ่า วี ไอ คือ อ่า ลงทุนระยะยาวจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ตอนนี้ข้อยก็ อ่า เฮ็ดแบบใหม่น่ะค่ะ คัน อ่า ตั้งไว้ว่าคันได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อยก็ขายน่ะค่ะ แต่ถ้าหุ้นอันใดที่ อ่า น่ากลัว จั่งหุ้นทองคำจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน คือเขาวิ่งขึ้นสูงแล้วบางทีเขาก็ลงไวจั่งซี้ เรา ถ้าเรามีกำไรบ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ขายน่ะค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ขาย ทำกำไรแล้ว อ่า รอมันย่อตัวลงจั่งซี้ เราจั่งค่อยมา มาช้อนเอาน่ะค่ะทุกคน นี่แหละ คือเราทุนน้อยเราต้องสะสมต้นทุนเราไว้น่ะค่ะ หากำไรเล็กๆน้อยๆสะสมไป แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนไปจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละตอนนี้ก็มีความสุข happy ขึ้นมาน่ะค่ะ นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ อ่า เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยข้อยก็จะไปทำงานแล้วล่ะค่ะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่ว่ามื้อนี้น่ะข้อยทำงานวันแดง อ่า เก้าชั่วโมงก็จะคูณสองนะคะทุกคนก็เป็นสิบแปดชั่วโมง ทำงานวันอาทิตย์นะก็จะคุ้มค่านะ คะ
Vi tar glass.
Du tar glass โอเค
Ja, vilken?
พ่อใหญ่ชวนกินไอศกรีมแล้วค่ะ